พูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศ คุณปฤณัต อภิรัตน์พร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันทคมค่ะ แล้วก็คุณกนณัฐค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไทยเรากำลังประกาศว่าโมเดลเศรษฐกิจ BCG เป็นแนวคิดเบื้องหลังการกำหนดหัวข้อหลัก แล้วก็ประเด็นสำคัญสำหรับการผลักดันในการเป็นเจ้าภาพเอเปกปีนี้ ก็คงต้องถามนะคะว่ามีหลากหลายเรื่องราวมากเลย แต่ทำไมเราถึงเลือกขับเคลื่อนในประเด็นนี้ และคาดหวังว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจาก BCG โมเดลนี้คะ
ค่ะขอเริ่มโดยการเรียนว่าการเป็นเจ้าภาพเอเปกครั้งนี้เนี่ยมีผลประโยชน์ของคนไทยและความท้าทายของสถานการณ์โลกเนี่ยเป็นโจทย์ที่สำคัญ
ค่ะ
โดยปัจจุบันเนี่ยโลกกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทายหลายเหตุการณ์นะคะเช่น การระบาดของโรคโควิด -19 ระบบการค้าพหุภาคีที่ถูกลดทอนความเชื่อมั่นประสิทธิภาพขององค์การการค้าโลกที่ลดลง กระแสการปกป้องทางการค้า และสงครามการค้าระหว่างมหาอำนาจ
ค่ะ
รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบ รุนแรงขึ้น ซึ่งประเทศไทยก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายดังกล่าว
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยประเทศไทยยังได้รับผลกระทบจากพวกเมกะเทรนด์ต่างๆด้วยอะค่ะ
อืม ครับ
รวมทั้งมีโจทย์ด้านปัญหากับดักรายได้ปานกลางและการฟื้นฟูเศรษฐกิจ จากสถานการณ์โควิด -19 ที่รอการแก้ไขโดยเร็วนะคะ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ย เราก็มองว่า BCG เนี่ยก็ถือเป็นโมเดลเศรษฐกิจที่สามารถตอบโจทย์ความท้าทายเหล่านี้ได้ โดยเป็นโมเดลเศรษฐกิจที่ให้ความสำคัญกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความคิดโดยรวมนะคะของคนในสังคม
ครับ
นี้เนี่ยก็เพื่อ นำไปสู่การเติบโตที่มีคุณภาพ
ค่ะ
และอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล เมื่อเรานำมาปรับใช้กับการดำเนินธุรกิจ keyword เนี่ยจึงเป็นเรื่องของการ ยืนความรับผิดชอบ ตั้งแต่ต้นน้ำคือกระบวนการผลิต ไปจนถึงปลายน้ำคือการบริโภค
ค่ะ
เน้นการนำนวัตกรรมมาใช้ประโยชน์ โดยเฉพาะการเน้นใช้พลังงานหมุนเวียน การแปรขยะให้มีมูลค่าและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แบบองค์รวมนะคะเพื่อสร้างความสมดุลในทุกสรรพสิ่ง แนวคิดโมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยจึงเป็น ทั้งจุดเริ่มต้น แนวคิดและแนวทางการดำเนินการ ที่จะ ทำให้การดำเนินธุรกิจ และการดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างมีความรับผิดชอบ มีความสมดุลกับธรรมชาติ และสร้างการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนและครอบคลุมให้ประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในระยะยาวต่อไปได้นะคะ
ครับ
ทีนี้ ผู้ฟังบางท่านก็อาจจะสงสัยนะคะว่า
ค่ะ
อืม
BCG ที่เราพูดถึงเนี่ย
อา
เราหมายถึงอะไร
ค่ะ
ครับใช่ครับ
เลยอยากจะขอเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะว่า
ค่ะ
ครับ
B C และ G ที่เราพูดถึงเนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง B เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า Bio Economy หรือเศรษฐกิจชีวภาพ ซึ่งเน้นการนำนวัตกรรม มาจัดการและสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากรชีวภาพ เป็นเศรษฐกิจที่เน้นการใช้ประโยชน์ จากทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่า ควบคู่กับการรักษาสมดุลค่ะ
ครับ อืม
C เนี่ย
ครับ
ก็คือ circular economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน
ครับ
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเน้นการใช้ทรัพยากรในทุกกระบวนการให้เกิดประโยชน์ ความคุ้มค่าสูงสุดใน3เรื่องหลักนะคะ
ครับ
ซึ่งก็มีเรื่องของการใช้งานผลิตภัณฑ์เต็มวงจร
อืม
การแปรสภาพเพื่อกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็การออกแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตเพื่อให้เกิดของเสียเนี่ยน้อยที่สุด
ครับ
และตัวสุดท้ายเนี่ยตัวย่อสุดท้ายเนี่ยก็คือ G G เนี่ยก็ย่อมาจาก Green Economy
ค่ะ
หรือเศรษฐกิจสีเขียว ที่มุ่งพัฒนาเศรษฐกิจ ไปสู่ความยั่งยืนในภาพรวมโดยเน้นการลดผลกระทบต่อโลกอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ
ที่เมื่อเรานำสามเศรษฐกิจเนี้ยมาดำเนินการร่วมกันทั้งระบบเนี่ย ก็จะช่วยสร้างโมเดลการดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบ ซึ่งภาคธุรกิจเนี่ยสามารถนำโมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยมาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ และสร้างกำไรด้วยได้นะคะ
อืม อืม
ควบคู่ ไปกับการรักษา สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนไปพร้อมกัน ทีนี้ ขอยกตัวอย่างนิดเดียวค่ะว่า
ค่ะ
ครับ
ประเด็นที่ไทยเนี่ยจะให้ความสำคัญในการขับเคลื่อน โมเดลเศรษฐกิจ BCG ในเอเปกเนี่ยตัวอย่างเนี่ยก็มีเช่นเรื่องของการ ส่งเสริมการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบและ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใน MSME และกลุ่มสตาร์ทอัพ
อืม
การสร้างการมีส่วนร่วมของเยาวชน
ครับ
การส่งเสริมการจัดการขยะอย่างยั่งยืน และก็การเงินที่สีเขียวอะค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของประเด็นนะคะที่เราอยากที่จะ
อืม ครับ อืม
ขับเคลื่อน
ครับ
ค่ะ
ในกรอบเอเปกนะคะค่ะ
ครับในโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะครับซึ่งได้รับรู้คำนิยามความหมายต่างๆแล้วก็ถือว่ามีประโยชน์นะฮะแล้วก็ถ้าทำได้นี้ก็ถือว่าจะสร้างประโยชน์ต่อเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
ความเป็นสิ่งแวดล้อมด้วยไปพร้อมๆกันนะครับตรงนี้มีความสอดคล้องกับข้อริเริ่มแล้วก็การดำเนินการต่างๆของ เอเปก ที่ผ่านๆมาไหมครับ แล้วสมาชิก เอเปก เขาจะร่วมกันผลักดันหรือว่าต่อยอดยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ โมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยก็ขอเรียนด้วยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่สำหรับเอเปกนะคะ
ครับ
เพราะเขตเศรษฐกิจสมาชิกหลายแห่งเนี่ยก็ กำลังดำเนินการตามแนวคิดที่สอดคล้อง กับเรื่อง BCG อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่อาจจะทำในลักษณะเชิงแยกส่วนนะคะ เช่นญี่ปุ่นเนี่ยก็ส่งเสริมเรื่องยุทธศาสตร์การเติบโตสีเขียวที่เขาใช้คำว่าเป็น Green Growth Strategy นะคะเป็น
ค่ะ
นโยบายของเขาแล้วก็เรื่องของการสร้างเสถียรภาพด้านพลังงาน เขาก็มีเป้าหมายที่จะลด คาร์บอนเนี่ยภายในปีค.ศ. 2050 ส่วนแคนาดาอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
ส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียน และสิงคโปร์เองเนี่ยเขาก็มี แผนในเรื่องของการส่งเสริมแผนงานสีเขียวซึ่งอันนี้ก็เป็นมี เป้าหมายเนี่ยเพื่อส่งเสริมการพัฒนา ที่คำนึงถึงมิติ ด้านสิ่งแวดล้อม
อืมครับ
การที่ เราเนี่ยนำเสนอและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการขับเคลื่อนมิติต่างๆของโมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยในการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยในปีนี้เนี่ย เป็นเสมือนการเน้นย้ำและขับเคลื่อนให้โมเดลเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ย ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น อันจะนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคและระดับโลกให้มีความยั่งยืนกันต่อไปอะค่ะ ทีนี้
ครับ
ในส่วนของเอเปกเฉพาะเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยก็จะสอดคล้องกับวิสัยทัศน์พุทธจายา 2040 และแผนปฏิบัติการ Aotearoa ชื่ออาจจะยากนิดนึงนะคะซึ่งเป็น
ค่ะค่ะ
ครับ
วิสัยทัศน์ที่กำหนดทิศทางการทำงานและเป้าหมายของเอเปกเนี่ยไปอีก 20 ปีข้างหน้า โดย BCG เนี่ยจะช่วย ส่งเสริมการบรรลุเป้าหมายของวิสัยทัศน์ดังกล่าวในด้านการส่งเสริมในการเสริมสร้างเนี่ยนะคะการเติบโตอย่างมีคุณภาพ การให้ความสำคัญกับประเด็นท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมเช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และก็การส่งเสริมการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบ ไทยเราเนี่ยจะส่งเสริมให้สมาชิกเอเปกเนี่ยร่วมกันผลักดันประเด็น BCG ด้วยการสร้างความเข้าใจ ว่า BCG เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว และจุดเด่นของ BCG เนี่ยก็คือการนำแนวคิด3เศรษฐกิจเนี่ยมาดำเนินการร่วมกันแบบองค์รวม ทั้งนี้เนี่ยไทยจะจัดงานเสวนาเพื่อส่งเสริมความเข้าใจเรื่อง BCG ให้แก่ที่ประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปกและในเวทีต่างๆในตลอดทั้งปีและจะส่งเสริมการใช้แนวคิด BCG เนี่ยผ่านกลไกต่างๆที่ เอเปก มีอยู่ก่อนแล้วด้วยอะค่ะ
ค่ะทีนี้แน่นอนค่ะการผลักดันประเด็น BCG ในเอเปกหลายคนก็คงรอว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมมันจะมีอะไรอย่างไรแล้วคนไทยอย่างเราซึ่งปีนี้มารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพเอเปกเนี่ยอาจจะได้รับประโยชน์จากการผลักดัน
ครับ
BCG นี้ยังไงบ้างคะ
อืม
ใช่แน่นอนค่ะ ผลลัพธ์ที่ไทยคาดหวังในฐานะเจ้าภาพเอเปก
ค่ะ
ปี 2565 เนี่ยนะคะคือการ จัดทำเอกสารระดับผู้นำที่นำแนวคิดเศรษฐกิจ BCG และแสดงเจตนารมณ์ของผู้นำเนี่ยในการร่วมกันขับเคลื่อน เศรษฐกิจเอเปกเนี่ยไปสู่การพัฒนาที่สมดุล ครอบคลุมและยั่งยืน แล้วก็เป็นการรวบรวมพันธกรณีและการดำเนินการต่างๆในเอเปกเนี่ยที่เกี่ยวข้องนะคะ อยู่ในเอกสารเดียวกัน
ค่ะ
โดยเราก็อยากจะเน้นเป้าหมายหลักเนี่ยนะคะ5ประการ
ครับ
อันแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการ จัดการกับปัญหาสภาพภูมิอากาศ หรือเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเนี่ยให้เป็นศูนย์ เรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องของการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืน
ค่ะ
เรื่องที่สามเนี่ยจะเป็น เรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรที่ยั่งยืน เรื่องที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพ และเรื่องที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการลดและบริหารจัดการของเสียค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะการแลกเปลี่ยนเรื่อง BCG ในเอเปกเนี่ยก็จะเป็นโอกาส ให้ประเทศไทยและคนไทยด้วยนะคะก็ได้
ครับ
พัฒนาตัวเองแล้วก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของ เศรษฐกิจสมาชิกอื่นๆ เราอยากจะใช้ประโยชน์จากการที่เอเปกเนี่ยเป็นเวทีในการบ่มเพาะความคิด ซึ่งไทยจะได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยเมื่อได้นำแนวคิดที่ได้หารือกันในเอเปกมาบ่มเพาะให้เกิด การสานต่ออย่างเป็นรูปธรรม กันต่อไปอะค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้รู้รายละเอียดกันนะครับครับผมเชิญครับท่านครับ
เรา ค่ะ อ๋อเราค่ะคือแค่จริงๆอยากที่จะเน้นเรื่องนิดเดียวค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่า
ครับ
เรื่องในการขับเคลื่อนเนี่ยเราคงต้อง
อืม
ขับเคลื่อนกัน ในการพัฒนาที่ยั่งยืนและมีสมดุลเนี่ยเราคงต้อง ขับเคลื่อนกันไปแบบอย่างมีองค์รวมนะคะคือทุกภาคส่วนเนี่ยมี
อืม ครับ
บทบาทที่สำคัญในขบวนการนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐก็ดี
ครับ
ภาคเอกชนก็ดีหรือแม้กระทั่งเราทุกคนเนี่ยค่ะ
อืมครับวันนี้ก็ได้รับทราบรายละเอียดนะครับแล้วก็เราทุกคนก็น่าจะพร้อมใจกันได้ร่วมผลักดันนะครับในส่วนของ
ค่ะ
BCG โมเดลนี้ไปพร้อมๆกันแล้วก็สิ่งที่ต้องจับตากันต่อไปก็คือผลลัพธ์ที่จะได้จากนี้
ค่ะ
ในเวที เอเปค นะครับที่เราจะขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ BCG ก็โอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับท่านแล้วก็ได้ติดตามผลลัพธ์ในภายภาคหน้ากันอีกนะครับท่านรองครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
วันนี้
ค่ะ
ขอบพระคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ